ฉี่ว่ะ ฉี่มันสู้ลิกเตอร์ได้นะใครดักใครก่อนก็ตายห่าพอดี
ได้ถ้า ไม่รู้ได้เออได้
ใครเหลี่ยมกว่ากันก็ชนะ
สู้ได้สู้ได้ ฉี่ พี่กุ๊กเอา เซเลเทียก็ดีนะ
ล่วงไม่ได้
ถ้าคิดว่าจะไม่โดนเพนใบตายไปก่อน ไม่รู้ดิผมว่าได้
ได้ก็ได้ก็จัดมา
จัดไป
ล่าป่าทุบไปหมด
ใบ
โอ้พี่ก๊อฟ
ไม่ได้เทีย
ใบไม่ดี เซเลเทียดีกว่า
ฉันจริง
เมามอยนานเลยนะ
ในโปรดทิ้งฉันไป
แผ่นนี้กู แผ่นนี้กูไม่เห็นแพนด้าเล่นเลย
โปรดเดินหนีฉันไปให้ไกล
ไม่ใครจับแพนด้าเลยเหรอวะแผ่นเนี้ย
หืม
ห้าทุ่มอะ
ฉันเลย
แพนด้าออกจะแรงนะมันใครจับ
กูตกใจเฮียให้มือไปโดนตัวหนาวกว่าอะไรมันเลื่อนไปวะ
เปิดคอนเสิร์ตเปิดคอนเสิร์ตเปิดคอนเสิร์ต
อะไรอร่อยจัง อะไรอร่อยจัง
คิดถึงแต่เขา
เขาเฮียอะไรมอส
กับเพื่อน
เหลี่ยมนาเตอร์ ลุยลุยลุย
เธอ
ถ้ามอส
ฉันจริง
เก็บ
ถ้ามอสชอบ
ได้นะ
ในโปรดทิ้งฉันไปโอ้ย
ตูจริง ได้โปรดทิ้งมอสไป
พุ่งชนะ สามต่อสี่
ไอ้มอสโดนสีตูดไอ้มอสอมกากจู ที่ลืมกระปูไม่ได้อย่างมอส
เอาเมียผม
จะทำยังไง
ไม่ควรได้รับอีจากใคร
เก็บเมียคิวดีๆนะไม่ไหวละ
อดีตกับชิบหายเลย
ใครไปรู้มอสในอนาคตจะเป็นพระเอกดาราหนังโป๊เนี่ย
เอ วี
นะโอ้แบบผู้หญิงผู้ชายนะ
เอวีสาม
ใช่
เอ วี สามชั่วโมง
โอ้โห
ผู้หญิงผู้ชายนะ
เหี้ยสามชั่วโมง
จะผู้หญิงผู้ชายนะ
ครึ่งชั่วโมงกูจะตายห่าอยู่แล้ว
ไอ้มอสสิบนาทีอยากไว้เต็มที่เลยสุด โดนนิโกลุมมัดอะไอ้มอสอะ
โอ้โห เปิดสายไปก่อนไหม ฮัลโหล
เกี่ยว
มานี่มานี่มานี่เกลือมานี่เกลือมานี่
เวทเลยเหรอ
ขวาเมื่อกี้
ยิ้ม
เออต้องเวทเลย
เจ็บหรือเหี้ยวะเจ็บ
เอามันให้เจ็บไปก่อน พอพอ แค่เจ็บก็พอ
แรงจัง
สวย
ซิปขึ้นใช่ไหม ขึ้นมา
ยังเจ็บเจ็บไป
สวยเว้ย
นี่ นี่มอส
เอาไปเลยบนสามมันเสียเวลาผม
แดงโดนไม่โดนเฮ้ยเหี้ยโดนตัวเล็ก
มันไปอยู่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  โอ้ชิบหายโดนปิด
พี่ออกมา
ได้ได้ถอยเลยถอยเลยถอยเลยไม่เล่นแล้วถอยเลย
ตัวนี้ก๊อฟ
ไม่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 มอสถอยเลยมอสอย่ามาเล่นอย่ามาเล่นอย่ามาเล่นนะทุกคนอ่ะถอยเลยถอยหมด
ผี ระวังระวังระวัง
ทุกเลน
สู้คาเฟ่ไม่ได้ เออ ที่โดนคาเฟ่ดัก
มอส skill ตอดไปดิ
เจ็บ
เพนอยู่บน
เยี่ยมต้องรีว่ะ
รีก่อนรีก่อนรีก่อน
เคลียร์ก่อนก็ได้
เกียร์ก่อน
รีก่อนรีก่อนรีก่อนเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
เพนมัน เพนมันไม่ขึ้นนะพี่
เพนมาวะ
เฮ้ยเฮ้ยเคลียร์ได้ว่ะ เคลียร์ได้เคลียร์ได้
เพนมันไม่ขึ้น ระวังล่างนะล่างอาจจะสอง
สามสามมีแล้วด้วย
นี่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 
มีแล้วด้วยล่างสาม
ไม่ได้ไปพี่ผมไม่ได้ไป มันหลุดนั่นน่ะ
ช่างแม่งไม่สนละ ก็ toxic ไหนเนี่ย
อะไรวะ
จอน้ำใจจะกูอ่ะขีดผิดแล้ว
ถอยพี่ถอยถอยถอย เธอเธอไม่มา
ไปอยู่ไปอยู่
รอรอ
พี่ป้องฉุดโซโล่ฉี่เลยพี่ชาย
โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวถุงแม่ง กระเด็นมาโดน จะได้ถุงเฮ้ยขอบอกไอ้เหี้ย
มันอมยังอ่ะ
มันวายเออว่ะ
มันอมยังมันอมยัง
โดนเมเนติแน่ป้อง
ยังยังยังมันยังไม่ออก
เหี้ยสีได้เล็กๆ
แดงขึ้น
ป่วยโดน เคลียร์กลางอยู่ เมียนตีนะผมอะ แต่คีบบนเข้าอยู่โอ้สวยงามมันอมคีบอะ
มานี่ดิ
เดี๋ยวเว็บบนฟรีๆเลย
มาดิมาดิ
ไม่กล้า
ตายตายตาย
สวย เพนอยู่ล่างหรือเปล่าฟ้ามันเพิ่งเกิด
ได้ป้อม ได้ป้อมได้ป้อม
ฟ้ามันเพิ่งเกิดอะ เมียนตีนะเผื่อมีใครตาม
ปิดนะปิดใจเย็นใจเย็น
มวยได้ไหม ใจเย็นใจเย็น
ถอยถอย
ผมยิงฟรีอะผมยิงฟรีอะ
สวย
ถอยเลยถอยเลยกูโล
เมียนตีอยู่เมียนเมียนตีเซตไฟอยู่ได้อยู่น่าจะได้อีกนิดนึง
ไปปิดอยู่ไป
เฮ้ยฉี่มาป้อง
มาดูอยู่เนี่ยเนี่ย
ป้องบอกด้วยพี่ป้องบอกด้วยผมตายเนี่ย
บอก
ไม่บอกอ่ะ กูบอกให้มึงบอกก่อนไงก่อนมา
อันตีโดน
ได้ป้อมได้ป้อม
อ่ะป้อมป้อมก็ได้ ได้ปะวะ ต้องได้ดิได้ต้องได้
ไปได้ได้ได้เอ้ยพี่กุ๊กตายปะ
พีแท็ก
ถอยเลย
ไม่มีใครเข้าแดงมันเนาะ เคลียร์ล่างเสร็จสลับเลยนะหรือจะปล่อยผมเคลียร์ก็ได้ เคลียร์คีฟฟรีไปก่อน
รีนะผมรีนะ
ไอเคลียร์ก็ได้ไปก็ได้ไว
ได้ได้ได้เคลียร์เลย แล้วรีบขึ้นเลยพี่
ได้ได้
ไปอยู่พี่ครับ
กูว่ากูได้กลับแล้วล่ะ อยู่กันนี่
ไม่ได้ว่ะยังไม่ได้เคลียร์ wave ก่อนเล่นเลยแต่ไม่เป็นไร
เฮ้ยเดี๋ยวผมเคลียร์กลางแล้วผมลงเลย
หายสีหายสีหาย
สีมันอยู่ปะวะ
ฉี่อยู่นี่ฉี่อยู่นี่
นี่ไง เกียร์กะเออเกียร์ ร้อยสีเจ็บ
โอ้โดนตัด
มันเอาไงวะ
แห้ง
มาล่างหน่อยได้ไหม
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
กันได้อยู่ยังไม่ห้าทีกันได้อยู่แต่เพนมันจะอยู่
เทนเทนต้องออกจาก
เพนเพื่อนติฉีกออกไปแล้ว
มีใครมาไหมเราอยู่สามไหมสู้ไม่ได้ พี่ป้องมาหน่อยดิ
ป้องป้องไปป้องไป
ถอยเลยถอยเลยค่อยกลับมาถอยเลย
มามาส่องส่องหน่อย
ต้องไปนะ
เข้าได้ไหม
ไอพี่มาพี่ป้องมาเข้าได้ไหมเข้า
สักตัวสักตัวหน่อยสักตัวหน่อย
ฉีปิดนะฉีปิดฉีปิดฉีปิด
ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเรา เมื่อกี้เราไม่เสียอะไรเลยอะ
ระวังฉีปิดนะ
เสียแข็งพี่เสียแข็งอยู่คนเดียว
คนส่งนะอะไรเอ้ยเหี้ยสีตกใจ มึงจะเอากูหรือเปล่าเนี่ย
พี่เคลียร์กลางผมอีเวนต์นะพี่
ให้พี่กุ๊กได้ฟาร์มอยู่ไม่เป็นไรหรอกเงินพี่กุ๊กจะได้ฉีก
ลองฉี่นะ
ผีอยู่ล่างผีอยู่ล่าง
เห็นเห็นแล้วเห็นแล้ว
มอสอย่าโผล่มอสอย่ามอสอย่าโผล่มอสอย่าโผล่เดี๋ยวพี่โผล่เอง
ไม่โผล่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 
เนี่ยไปอยู่ไปอยู่ใจเย็นใจเย็น รีบไปนิดนึง
อีกรอบหนึ่งไปอีกรอบหนึ่ง
ไปอยู่ไปอยู่
สิบแตกได้หมดยิงฟรี
โอ้ย
โอ้
อ่ะ
เยี่ยยิงไม่เข้าเลยว่ะ
เหี้ย ป้อมยิงแรงจัง ได้ carry มันอะ
เกิดเกิดเกิดกำลังไป
โดนพี่โดน ผมฟรีอ่ะผมฟรีอ่ะ
กูได้ carry มันอะ
สวยสวยมันเกิดมันเกิดไหม ได้ป้อมนะพี่กุ๊ก
มากลาง มากลางได้นะเดี๋ยวกูไปเคลียร์ให้
ตีแต่ป้อมเลยครับ
ได้เดี๋ยวผมไปเคลียร์บนสวย
ขอคลิปกลางหลังป้อมหน่อยดิมานาหมดไปอยู่ไปอยู่ไป
มามากลาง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 
ตีตีเลยตีเลย
บนมันสูงอยู่อะ
ได้แล้ว
บนเราดิไม่ใช่บน
บูขึ้นบูขึ้นพี่กุ๊กมาได้ป่ะพี่
อมคลิป ตีฟรีได้อยู่อะป้อมอะ
พี่ป้องเข้าพี่ป้องเข้าให้
ป้อมหน่อยป้อมหน่อยป้อมหน่อยเออ
ไปโอ้ยเหี้ยบนที่หายแล้ว
บนบนกลับไปเลยกลับไปเลย
ทันปะวะ
ทัน
โอ้ ไม่ทันมั้ง ไม่ทัน
ไม่ทันจริงด้วยไอ้เหี้ย
ได้ขวา
ป้องเวอร์น้อยกว่ามันด้วยแต่ตังค์เยอะกว่า
เดี๋ยวค่อยเล่น รอไปคุกฟาร์มก่อนได้ไม่ต้องรีบ
ปิดปิดปิด
ดิดิ
ผมไม่ได้ไปนะ
ไม่รับอ่ะ
ผมไม่ได้ไปนะ
ไปแล้วมันไปแล้วมันกิ้งแล้วได้มังกรนะได้มังกรเซตไฟดาร์ก
ขอแดงหน่อยเลยแล้วกัน เอ้ยผมไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะ
กลางสามอะล่าสุดกลางสี่ มาทางนี้สี่ตัว
ได้ได้ บีบเล่นเลย โอ้ย
ปากเก่งจริงไอ้สัตว์ไอเวน
เหลี่ยมไม่ เหลี่ยมไม่ค่อยดี เห็นหมดแล้ว ถ้าบุกต่อเริ่มไม่ขึ้นแล้วต้องพาผมไปเล่นยิงเรื่อยๆฉีกซ้ายมาหน่อยดิมุมมันมุมมันแคบไปหน่อย
อยู่บนนะดิ
เอ้ยฉีกขวามาหน่อย
เหี้ย
ป้องต้องไปดันบนมา มึงดูดิไอ้ป้องมายืนเล่นเนี่ยได้ ต้องไปเคลียร์มันสูงมึงได้มาเล่นได้ไม่งั้นมึงเล่นไม่ได้
ไปปิดได้นั่นน่ะ
ถอยเลยด้านล่างอะ
ล่างล่างถอยล่างถอยเลย
ล่างถอยล่างถอยปิดบนอยู่
ปล่อยเลย โอ้โห มันไล่ทันได้ไงวะ
ติดติด
ห่วงฟิกเกินไม่ยอมใช้
ได้ปะ
โดนปิดนะน่ะไม่เอา เสียดาร์กหรือเปล่า
อย่าฝืนพี่อย่าฝืน เสียเสียดากอะ
เรียบร้อยเสียดาร์ก มันเล่นมันต้องได้เล่นเรื่อยๆเว้ยฮีโร่เราระยะแม่งไกลกว่ามันแบบ โหเลย เล่นระยะกับมันหน่อยดิ สามร้อยกูได้กันไกลเคีย
ล่างล่างเข้าล่างเข้าล่างเข้า
ปล่อยฉีฟรีเกิน ทำเลนหน่อยดิ
อืม
อืมป้อง
ไม่ถ้าถ้ารู้ว่ามาเล่นแล้วไม่ได้อะไรก็ไปไปไล่มันเลยพี่
อยู่ล่างนี่และอันติ มานี่มาคุม มันน่าจะมาถ้าจะคุมได้ก่อนน่าจะดีกว่า มึงเช็ค
ไปคุมใหญ่ให้มันได้ฟาร์มแล้วค่อยมาปิดช่วยผมอ่ะ
กูเจ็บแล้วเนี่ย
โอ้ ไม่กลายเป็นผมไปแยกไฟเนี่ย
พี่ป้องโดน
กลายเป็นผมแยกดันนะเนี่ย
อืมต้องเป็นป้องแยก
นี่
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ วิ่งไปอยู่
โอ้ขับไปฟรีเกินหลังและหลังและหลังและหลังด้วย
ผมต่อนะ
ตัดแรกก่อนสิเออ
อ่า
รอดนะผมรอดนะ ผมรอดผมรอด
สวยสวยมอสสวย ไม่กลายเป็นผมมาแยกดันและ damage มันเอายังไงเนี่ย รวยเกือบสุดแล้ว มาพาผมเล่นน่ะ มีตังค์ไม่ได้ยิง กูเคลียร์ไปผมยันตีนะถ้าเพนเข้าเข้าแดงอ่ะเล่นได้มา แต่ไม่มีใครมา
ผมว่าหนูเล่นกับฟิกเกอร์เว้ย
ยาไม่ถึง
เอา
รอรอคีย์ผมช็อตอะ
คาเฟ่มันหาตังค์แล้ว
อยู่บนนะ
ถอยถอยลงไปล่างให้หมดเลยลงไปล่างให้หมดเลยเดินนำไปดิ ต้องเอาล่างแล้ว
มาปิดแล้วเนี่ยมันมาปิดแล้ว
ตัวอาจจะห้าตัวนะ
เจนให้พี่กุ๊กตีไปคนเดียวเรารอเรารอดักดิ
พี่ตีป้อมหน่อยดิพี่
สวย
เอ้ยสวยสวยเพนเจ็บเพนเจ็บมันอมมันอมเพน
โอเคโอเค
พี่ปุ๊กฟรี
แปวตาย
ลูกกูจะเรียก
คาเฟ่มันดูดเลือดแล้ว
เราต้องเดินได้ก่อนเดี๋ยวมันเดี๋ยววะทำไมเราไฟสี่ตลอด
คาเฟ่มันใช้เลือดใหญ่แล้ว
ป้อมได้ปะ
สวย รอมันเข้า
โอ้
อย่าเดินอย่าเดินใกล้กัน
ป้องมาไม่ได้
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
มาไม่ได้อะไรอีกแล้ว
ส่งแล้วไม่รู้ทำอะไร
ไม่สูงก็มันก็สูงได้อีก
สวย
สูงได้อีกก็ได้ป้อมบนเลย
เอ๊ะมีแรดมา
เฮีย
เออป้องไม่กล้าเล่นนะ
ไม่ไม่อ่านเกมมา
กำลังไป
เว้ยเหี้ย
ไม่ส่งไม่ส่งไม่ส่งได้ของมาได้ของ
เอามันดิ คาเฟ่ตีในพุ่ม
สวย
ป้องมาเคลียร์ดิป้องมาเคลียร์นี่
ได้ของได้ของ
มึงไปเคลียร์คลิปดิ เคลียร์สูงก่อนดิป้อง ป้อง เอาเดียวมันดันมาให้อ่ะก็เคลียร์ไปดิเพื่อเดวดักง่าย แล้วก็คุมได้ตัวกูคุมได้อ่ะ กูจะมาคุมฝั่งนี้ให้
ปิดกลางแล้วไปล่างต่อบนมันสูงบนมันสูง
โผล่ได้โผล่เลยพี่ลิกอะลิกมันออกได้แล้ว
เล่นล่าง ยี่โดนเพนชุดเดียวแตกไอสัตว์พ่อ เดี๋ยวกูขึ้นนี่แหละกันเวทละ ขึ้นกันเวทกูก็ไม่มี damage กลาง
อารมณ์ไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เพนเข้าผมอ่ะ
ตายหนึ่ง
โอ้โห
ได้กลางอยู่
นั่นแหละปล่อยปะ
ได้ล่างด้วย
พลิกออก
ไปล่างด้วยอีกนิดเดียว นิดเดียว
ยี่สิบเอ็ดเบอร์มอสตายแล้วนะ
โอ้โห
พี่
โทษบอส
ถอยเลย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  พี่กุ๊ก
เออพี่กุ๊ก
กุ๊กสวยพี่
สวย
ไม่ไหว
เออ
สวยอยู่
พี่เพนวันหมื่น
ป้องปิดได้ปะ
เอาเลยมันอันตีแล้วได้หมดแล้ว
ไหวปะวะไหวนะไหวนะ ไล่ตามเงา
ทีเดียวสวย
สวยรอดนะรอดนะ
ถอย
ถอยต่อเลยถอยต่อเลย
ใจเย็นดิ
ไม่ไม่เอาละไม่เอาละ
ตัวเกิดมามีตัวเกิด
เอาเอาชิงดิ
ไม่เอาละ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 
ถอยถอยดิ
ป้องช้ากว่ามันไปหน่อย
บนอยู่
แบบอยากได้ป้องคอว่าแบบป้องมาได้ไม่ได้หรือว่ายังไงแบบ
อยู่บนอยู่บนเมื่อกี้หาบนอยู่
ได้ ได้ได้รู้ไงว่ากูพวกกูควรเล่นยังไง
พี่ไม่เล่นคนเดียวอ่ะมันเล่นห้าคนอ่ะ ผมก็ต้องโฟกัสทุกคนมันต้องโฟกัสตัวเอง
เข้าได้ ลูกมันตัวใหญ่เกิน
ตัวมังกรดิ
เดินเปิดให้หน่อย แล้วนะ
ปล่อยมัน
เฮ้ยบ้องปิดได้ เร็ว
ทันปะน่ะ
ทันทัน
ในผู้เอ้ย แตก
ได้
ได้แล้ว
โอ้ยเหี้ยกระเด็น
ใจเย็นนะพี่กอง
กูเคลียร์ให้หน่อยแล้วกัน
ขึ้นกันเวทแล้วไม่ไหว
ไอ้ตุ๋ยล่างได้ไหมเนี่ยเจ็ดสิบเอง
ปล่อยไปเดี๋ยวจังหวะขึ้นบ้านเอามังกรก็ได้ ผมขอได้ไหมพี่กู
ถ้ามึงไปแล้วเสียมึงอ่ะ
ขอมังกรใหญ่แล้วกัน
โอเค
ไม่ไหวกับเฮียเทน ผมมีกันเวทแล้วมีกันเวทเล็กอยู่อะ ดูได้ไหม
ก่อนขึ้น
เดินเปิดเลย มันอยู่ผู้แมวไอ้นั่นน่ะบัฟฟ้า อยู่ปะวะ
ป้องมานี่หน่อยป้อง
มีอยู่มีอยู่พี่ก๊อฟโซนให้พี่ก๊อฟโซนให้
อ๋อป้องเสีย
อะไรฮะอะไรอะไรเคลียร์
โซนโซนพี่ก๊อฟโผล่เอ้ยไม่ใช่พี่ป้องโผล่
ติ๊กกิ้งติ๊กเสียกิ้ง
เก็บตาย
สวย
สวยเดี๋ยวล่างผมตีเอง มัดเดียวเออได้อยู่
ตีดาร์กรอ
โอเค พี่ตีเลยเราไปทำบนรอ
ดาร์กดาร์กถอยมาดาร์กมา
เฮ้ยเราไปทำบนรอก็ได้พี่พี่กุ๊กตีคนเดียวได้อยู่
ล่างไม่ต้องดันแล้วไปเลย
จะได้กันเวทแล้ว
ล่างไม่ต้องดัน มาดิมาดิมาดิ เทศกับกูอ่ะมาดิกูก็ถึงแล้วอ่ะมาดิมาดิ ก็มาดิครับมาดิครับ
นี่อะไรไอ้สัตว์แม่งอติฟิกเกอร์ใส่กูไอ้โง่ตายไปไอ้ควาย
มาดิ
ไม่โดน
มาดิเหี้ย
สวย
จบจบ
เอาแม่งดีเอาแม่งดีเอาแม่งดี แต่แม่งเข้ามาดิ
ล้วงกูดิ
เหี้ยมาดิ
ไม่ความยิงกู
มึงมาดิ
คุยรู้เนี่ยกูไอ้เหี้ยโดนอยู่คนเดียวเหี้ยแม่ยืนกันห้าคนกูโดนล้วง
ไอ้สัตว์อติฟิกเกอร์ใส่กูแม่งเหมือนโก้มั้งไอ้เหี้ย
กูยืนหลังแล้วหลังอีกก็แต่โดน
เท่อะไอ้สัตว์
แครี่รู้จักไอเทม
หลบ
ที่เป็นโจมตีกันเวทปะ
อ๋อไม่ได้ออก
นั่นไง
ลืม
<laughs> จะบอกว่าออกอันนั้นแทนกันเวทก่อนก็ได้นะ
โอ้แต่กันไม่อยู่พี่ยังไง
มันได้เปอร์เซ็นต์ตีเร็วด้วย
โอเคพี่โอเคพี่
ถ้ามันกัน
อ๋อเพราะผมออกไอ้สีเขียวกั้นขั้นมาด้วยใช่ไหม
น่าจะเองออก มันวิ่ง มันวิ่งไวด้วย
เพราะผมออกไอ้สีเขียวขั้นมาด้วยใช่ไหมล่ะ
ถ้าออกอันนั้นอ่ะ มันจะช่วยได้มากกว่ามันเป็นแอซิดเบดอ่ะ
ได้พี่
ไม่แต่ว่าถ้าเกื้อออกเป็นตัวแข็งอะโอ้แต่ว่าผูกโอ๊กผูกอะไรนะ